ที่ดิน จังหวัดพะเยานะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นนำกันไปแล้ว
โดยการนำการต้อนรับของท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้
จัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
ร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจำนวน 19 รายนะครับ จนได้มีคำสั่ง
ค่ะ
จนถึงวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2550
เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณได้กล่าว
ที่เกิดขึ้นนั้นภายใต้ยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาความยากจนแผนงานพัฒนาเศรษฐกิจฐานล่างและชุมชนเข้มแข็ง จังหวัดพะเยาได้มาด้วยกันโดยเฉพาะการส่งเสริมให้รู้จักการผลิต
กรมต่างๆของกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของ
ลำดับถวายท่านในลำดับต่อไปครับ
จังหวัดพะเยา
พระคุณเจ้า ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยความร่วมมือจากเจ้าของที่ดินที่เข้าร่วมโครงการเป็นสำคัญ และเป็นการผลักดันหน้าคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพะเยา คุ้มครอง ปกปักสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาทุกคนที่มีส่วนร่วมดำเนิน
นะคะว่า สวยงามหรือไม่นะคะ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นภาพชุดที่2นะครับ
ค่ะ
ให้ ทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ ก็ได้
ท่านประธานในพิธีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
กระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ค่ะตอนนี้นะ3 2 1 ค่ะ
2 1
เมืองที่เกิดมาเก่าแล้วก็ไม่ได้มีการวางแผน นะครับบางทีมันก็ อาจจะมี ปัญหาในการพัฒนาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน นะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เองก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ เริ่มหลังๆหน่อย การ
ขอบคุณท่านและคณะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงปุ๋ยขององค์การบริหารส่วนเพราะนะครับสิ่งที่ทำให้กว๊านพะเยานั้น มี ภายในไม่เกิน 24 ชั่วโมง นะครับนี้ก็เป็นนวัตกรรมของเก็บซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการเก็บผักตบชวาเพื่อให้เกิดที่ 15 ครับหรือจะผสมเป็นวัสดุได้นะครับส่วนผสมของแร่ต่างๆนะครับวัสดุต่างแล้วผลิตออกมาก็จะเป็นปุ๋ยเกษตร อันนี้ก็คือกระบวนการเดิมที่แค่ 30% ประมาณ100ผลิตนะครับ50 ตันมันได้แค่34 ตันแต่ว่าทำกระบวนการออกมาแล้วสำเร็จได้เห็นคุณภาพนะครับ กระบวนการหารือชมผลผลิตนะครับว่าเราสามารถจะจัดจำหน่ายได้หรือไม่นะครับ
Area to growing up to this level, yes, because this is the control of
สองอย่างคือผักตบชวากับเปลือกข้าวโพดถ้าสมมุติ
ตัวนี้ลงทิ้งเอาไว้ข้างนอก
ก็มี2-3เรื่องด้วยกันพวกท่านคงทราบนะครับมีเรื่องของการจัดรูปที่ดินเรื่องของในเมืองเขานะ แล้วมีเรื่องของภัยแล้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักตบชวาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่อันนี้ต้องดูกันละเอียดนะผมเรียนตามตรงนะระเบียบการใช้เงิน ถ้าขอเงินพี่น้องโดยตรงเนี่ยง่าย
ตั้งของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะเจ้าจะได้ตัวนี้นะเจ้า